เอาละครับ กลับมาสู่ ไอ ดี ที่เท่าไหร่แล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกัน ไอ ดี นี้ก็ ไอ ดี comeback เหมือนกัน กูไม่เล่นแล้ว ห้าสิบห้าตั๋ว สกอร์ที่คุ้นเคย ไอ้เหี้ยแม่งได้แต่เกมไฟ <gasps> เกมไฟ ไปเลยแค่นั้นแหละ แม่งยังเจ็ดดาวเหมือนเดิม ไอ้เหี้ย เกมเป็นอะไรวะเนี่ย กูเปลี่ยนภาษาแล้ว ไม่ไหววะ กู กูหวั่นไหวภาษาไทยวะ กูโดนเจ็ดดาวไป สามไอดี โอ้โห ไอตัวเหี้ยนี่ไม่อยาก ไม่อยากสุ่มเลยอะ เป็นเคสได้ไหม เป็นเคสได้ไหม ขออภัยผู้ชมนะครับผม ขอ ขอ ขอรีอีกรอบนึง โอ้โห มันอ้าปากเลยกวน กวนสุด กวนมาก เขาหายมันอ้าปากอย่างนี้ ผมให้มันหนึ่งที กับภาษาอังกฤษ มันเปลี่ยนภาษาแล้วไง เกลียดให้มึงว่ะเพื่อน กูไม่เอาก็ได้ ไอ้เหี้ยถ้าอยากอยากให้มึงอะ มาได้ไหม มาได้ไหม น้อง ไอเด็กอ้าปากบอมาดิ มา แปดดาว อย่างไรกูได้แปดดาวแล้วนะเว้ย ไอ้เหี้ย ไม่เจ็ดดาวแล้วนะเว้ย กูต้องดีใจขนาดไหน กูได้แปดดาว มา ตอนนี้ ส่งมาดีแล้วเว้ย หลังจากที่เราแบบว่าเปลี่ยนภาษา วิแปดดาว อะไรวะเหรียญโคนี่ โอ้ มาเว้ยมา แปดดาวมารัวๆ แปดดาวมารัวๆ ได้ลุ้น ได้เสียว ได้ลุ้น บังอีกทีนึง อันนี้บัง บังชื่อละ บังชื่อละ เจ็ดดาว มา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  ไปกันสุด ไปกันต่อ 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 ไม่มีหยุด ไปกันต่อ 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 แปดดาว เชี่ยอะไรวะ ตู้เนี้ย มา ตู้นี้ยาวเลยมา ตู้นี้ยาวๆมา มาหน่อย มาหน่อย ไอเด็กปากบอกก็ได้ มาหน่อย เฮ้ย หน่วงๆอย่างนี้ ไม่มีธาตุ ไอ้เหี้ยเจ็ดดาว สกิป เจ็ดดาว หวั่นไหวแล้ววะ หวั่นไหวปะ ปิดตาแล้ว ไม่รู้นะ ได้อะไร โอ้โห เจ็ดดาว ไอ้เหี้ยแม่งหลอกให้กูมีหวังวะ แต่ก็ทิ้งหวังไปแล้ว โอ้โห แปดดาว ไอ้เหี้ยเอ้ย กูกำลังจะเปลี่ยนอีกแล้ว แม่งเอ้ย แปดดาวให้กูอีกแล้ว เสียงมา เออเออเออ เอาตาไอ้ขี้ ไม่มีอารมณ์สุ่มหรอวะ พอนะไอ้ดีนี้ก็พอละ ไม่สุ่มละเลอะเทอะ เจ็ดดาวไอ้เหี้ย เจสสิก้าขี่บู เพชรแม่งเลยไอ้อีด เพชรแม่งเลยเหี้ย เกลือได้เกลือดีจริงๆเลยไหม ด่วนโอ้โหไม่มีธาตุก็ยังเจ็ดดาวอยู่เหมือนกัน กูนี่เลยกูไปเลยไม่มีธาตุ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไป กูไปเลย มา ลุ้นธาตุกันก่อน ไม่มีธาตุไอ้เหี้ย ไก่ปูด้วยเกมเหี้ยนี่ โชคดีครับทุกคน